ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Final Fantasy 14 คลิปที่แล้วเราค้างกันไว้ที่ Hildibrand ตามไปขัดขวางการโจรกรรมของจอมโจรพันหน้าที่งานแต่งงานของอาราเบลล่าแต่ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเขาทำไม่สำเร็จ และสมบัติชิ้นต่อไปที่จอมโจรหมายตาเอาไว้ก็คือรางวัลของผู้ชนะซึ่งเอลลี่เชื่อว่าน่าจะหมายถึงการประลองใหญ่ที่กำลังจะจัดขึ้นในเมืองอูดาที่ว่ากันว่าผู้ชนะจะได้สมบัติของมาสเตอร์เฟียไกส์ผู้ร่ำรวยเลยทีเดียว นักรบแห่งแสงและเอลลี่จึงเดินทางไปหาข้อมูลเพิ่มและได้รู้เรื่องจากการเนลอนที่หาข้อมูลให้เอลลี่ว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีผู้เข้าแข่งหลายคนถอนตัวเพราะพวกเขาได้รับบาดเจ็บก่อนการแข่งขันจนงานแข่งนี้แทบไม่เหลือผู้เข้าร่วมเลยการที่จอมโจรคิดจะมาชิงรางวัลของผู้ชนะกับการที่ผู้เข้าแข่งพากันถอนตัวไปจะต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่นักรบแห่งแสงกับเอลลี่จึงเดินทางไปหาดาวเมโดที่เป็นผู้ดูแลการแข่ง ด้วยความที่ดาวชื่นชอบผลงานของเอลลี่เขาจึงอนุญาตให้เธอสืบเรื่องนี้ได้เต็มที่รวมถึงนักสืบไบรเดียนที่รับหน้าที่ทำคดีนี้ด้วยแต่ Hildibrand กับนาชูก็มาถึงทั้งที่ไม่มีใครเชิญอีกเหมือนเดิม ซึ่งดาวให้ข้อมูลเพิ่มว่าผู้ชนะในครั้งนี้จะได้สมบัติที่เรียกว่าพรของผู้ปกป้องและก็เหมือนทุกครั้งคือฝั่งเจ้าของสมบัติได้จ้างทหารฝีมือดีมาคุ้มกันสมบัติชิ้นนี้แล้วพอได้ยินแบบนั้นไบรเดียนก็ไม่สบายใจทันทีเพราะครั้งก่อนทหารบราสเบดก็ปกป้องสมบัติไว้ไม่ได้เขาเลยขอเป็นคนปกป้องสมบัติเพื่อความปลอดภัยแต่ดาวไม่อนุญาตเพราะเขาก็รู้เหมือนกันว่าจอมโจรพันหน้าอาจจะปลอมตัวเป็นใครก็ได้แม้แต่ไบรเดียนทางเดียวที่พวกเขาจะเข้าถึงสมบัติชิ้นนี้ได้จึงเป็นการเป็นผู้ชนะในการแข่งตามกติกาที่ตั้งเอาไว้แต่แล้วอัลทรอสเจ้าหมึกม่วงแปดหนวดก็เดินเข้ามาพร้อมกับอาวิล่านักสู้สาวที่สมัครเข้ามาใหม่ดาวเล่าว่าอัลทรอสเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเวทมนต์โบราณแต่ตอนที่เขากำลังจะถูกฝังลืมอยู่กลางทะเลทรายอัลทรอสก็ร้องขอชีวิตและบอกว่าเขายอมทำทุกอย่าง ตอนนี้เขาเลยมาทำงานอยู่ที่โคลิเซียมอย่างที่เห็นแต่ด้วยความหื่นของอัลทรอสก็ทำให้เขาดูน่าขยะแขยงอยู่เหมือนกัน ขณะที่อาวิล่าก็รู้ชื่อเสียงของกลุ่มนักรบแห่งแสงถึงอย่างนั้นอาวิล่าก็ยังพร้อมจะเผชิญหน้ากับใครก็ตามที่เธอต้องเจอในการต่อสู้ด้วยเพลงดาบวายุของเธอ Hildibrand จึงอาสาเป็นตัวแทนเข้าแข่งแต่ไบรเดียนตัดสินใจให้นักรบแห่งแสงเป็นตัวแทนของเขาในการต่อสู้เมื่อรู้ว่านักรบแห่งแสงคนดังจะเข้าร่วมการประลองด้วยดาวก็ดูจะตื่นเต้นขึ้นมาและอนุญาตให้เพื่อนๆของเธอตามไปด้วยได้ระหว่างนี้ Hildibrand กับนาชูเลยคิดจะเริ่มการสืบคดีของพวกเขาแต่ก็ถูกเอลลี่ห้ามเอาไว้เพราะเธอกังวลว่านักรบแห่งแสงอาจถูกลอบทำร้ายเหมือนกับนักสู้คนอื่นๆและเป็นห่วงความปลอดภัยของเธอมากกว่าทุกคนเลยเกาะกลุ่มกันเอาไว้ยกเว้นไบรเดียนคนเดียวที่ออกไปสืบคดีตามหน้าที่ที่ได้รับมากาเนลอนบอกกับกลุ่มของ Hildibrand ว่าอาวิล่าเป็นนักสู้ฝีมือน่ากลัวได้ยินว่าเลชชิงแลดที่สู้กับเธอเมื่อไม่กี่วันก่อนบาดเจ็บจนต้องพักไปเลย กลุ่มของ Hildibrand เลยแวะไปหาเลจิงแลดซึ่งจากคำพูดที่เจอหน้ากันครั้งแรกเหมือนว่าการที่เขาแพ้ให้กับอาวิล่าอย่างหมดรูปจะทำให้เขาถูกผู้คนเหยียดหยามมากทีเดียว แต่เลจิงแลดอ้างว่าการต่อสู้ของเขากับอาวิล่านั้นไม่ยุติธรรมเพราะเพลงดาบวายุของเธอมันขี้โกงมันต้องเป็นเวทมนต์อะไรสักอย่างแน่และพวกคนเถื่อนอย่างชาวอารามิโกก็ไม่ใช่นักสู้ที่จะมีเกียรติอยู่แล้วพอได้ยินแบบนั้นเอลลี่ก็ด่าเขาให้เพราะเลจิงแลดกำลังงองแงเหมือนเด็กหาข้ออ้างเพื่อปกป้องอีโก้ของตัวเองและไม่อยากคุยกับเขาต่อแต่ Hildibrand ยังไม่ทิ้งความเห็นของเลจิงแลดเขาจึงเข้าสมัครแข่งเพื่อที่จะได้เผชิญหน้ากับเพลงดาบวายุด้วยตัวเองและสืบเรื่องของอัลทรอสที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์และก่อนหน้านี้ยังอยู่กับอาวิล่าอีกด้วยเพราะเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับเพลงดาบขี้โกงที่เลจิงแลดพูดถึงก็ได้แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากเจ้าหมึกม่วงเดินแทะลมสาวๆไปทั่วเมืองพวกเขาเลยหันไปสืบเรื่องของอาวิล่าแทนแต่ก็มีการเฉลยว่าอัลทรอสรู้อยู่แล้วว่ากลุ่มของ Hildibrand กำลังแอบดูเขาอยู่ และได้รู้ว่าอาวิล่าอยากชนะเพื่อเอาสมบัติมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเธอกับครอบครัวเหมือนกับที่เลาบานเคยทำแต่อัลทรอสก็ตามมาขัดขวางการสืบสวนเพื่อช่วยอาวิล่าโชคดีที่ก็อดเบิร์ตตามมาช่วยไว้ได้ทันทำให้เรื่องที่เหล่านักสู้ถูกทำร้ายก่อนการแข่งถูกไขไปได้หนึ่งเรื่องแต่กิลกาเมชก็กลับมาเพื่อที่จะแก้มือการต่อสู้ครั้งก่อนกับนักรบแห่งแสงด้วยเหมือนกัน เมื่อเอาข้อมูลทั้งหมดกลับมาบอกไบรเดียนเขามองว่ามีความเป็นไปได้ที่อัลทรอสอาจกำลังร่วมมือกับอาวิลาเพื่อชิงสมบัติมหาศาลที่เป็นรางวัลและไบรเดียนยังพบว่ามีกล่องลังน่าสงสัยถูกส่งมาที่คอลิเซียมอีกด้วยแต่มันก็เป็นแค่เห็ดที่ขึ้นชื่อว่ามีกลิ่นเฉพาะตัวไม่เหมือนใครเท่านั้นนักรบแห่งแสงจึงกลับไปที่คอลิเซียมเพื่อเข้าร่วมการประลอง การสันนิษฐานของทั้ง Hildibrand และไบรเดียนนั้นถูกต้องถึงแม้อาวิล่าจะมีฝีมือจริงๆแต่เธอก็ร่วมมือกับอัลทรอสและเพลงดาบวายุของอาวิล่าก็เป็นการโกงโดยที่อัลทรอสจะนำเห็ดมาทำให้สัตว์ประหลาดจามเป็นพายุออกมานั่นเองทำให้อาวิล่าถูกตัดสิทธิ์ไปส่วนนักรบแห่งแสงก็ชนะอัลทรอสกับสัตว์ประหลาดได้สำเร็จทำให้เธอเป็นผู้ชนะในการประลองครั้งนี้
ต้องอย่างนั้นโห่กันเข้าไปนั่นแหละชอบ เราดังแล้วล่ะ และนั่นก็คือการต่อสู้แห่งยุค ถึงเวลาที่เราจะมายนโฉมสมบัติของผู้ชนะกันแล้วล่ะครับ
เอาล่ะ
และนี่ก็คือสมบัติส่วนตัวของท่านฝ่ายเกสพรแห่งผู้ปกป้อง สมบัติที่ข้ามผ่านกาลเวลาจนโลกต้องจารึกเอาไว้ขณะที่แม้แต่จอมโจรยังอยากได้ไปครอบครองเลย <laughs>
อ๋อ
โอ้โหสวยปิ๊ง
เนี่ยนะเหรอ
อืม หืมข้างบน
หืม สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนักสืบและนักประดิษฐ์พวกท่านรอคอยมานานแล้วแต่ไม่ต้องห่วงการแสดงหลักจะเริ่มขึ้นแล้วแหละครับ
ฮะ
เสียงกระผมเองจอมโจรผู้สง่างามไงสวัสดีครับ ผมรู้ว่าทุกท่านต่างก็จ่ายเข้ามาเพื่อชมในวันนี้แต่ผมรับรองได้ว่าการแสดงของผมจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนทีนี้ขอเชิญนั่งกันตามสบายและรับชมให้สนุกนะครับ
โอ้โห เปิดตัวมาเป็นดอก
ดอกไม้ไฟเต็มไปหมดเลย
ดอกไม้ไฟ
กำลังจะทำอะไรอ่ะ ผู้ชมชอบมากซะด้วยไม่ดีแน่แบบเนี้ย
ตัวอลังการงานสร้างชนะ
เจ้าจอมโจรจำคำของกระผมเอาไว้นายจะไม่มีวันได้ขโมยสมบัติอีกแล้วกระผมขอสาบานด้วยชื่อเมดิวิลเลยครับต้องจัดการให้สิ้นซาก โอ้โห
อะไรนะ
เต็มแข้ง อย่างวะเนี่ย
นั่งนิ่งดีๆนะลูก ข้ากลับมาแล้ว ช้าก่อนฮิวดิการ์ด
โอ้ เกล็กเหรอดีจริงๆที่ได้เจอกับเพื่อนเก่าอีกนะแต่นายมาผิดเวลาไปหน่อยนะครับเพื่อน
เจอกันอีกแล้วสินะ
หน้าไม่ติดเลยแฮะ
ตาเอ๋ฮึบ
อะไรข้างหลัง
อาจจะบะปือหุย
อะ
อ๋อเจ๋เจ๋
อะ
เออ
เฮ้ย
พอแล้วนะ
เล่นอะไรเนี่ยเฮ้ยซินดราเจ้าเคยชนะข้าในครั้งหนึ่งแต่วันนี้ข้าจะขอแก้มือในหอกที่จะทะลุอกของเจ้าเฮ้ย
หืมหมายถึงเห็ดเสียบไม้นั่นน่ะเหรอ
ฮะอะไรนะฮะ ฮะหอกของข้า อร่อยไหมลูก
ฉันเปล่านะ
ใครเอาไป
นั่น
นายใช่ไหม
หืม
บิดขี้เกียจอะเดะ
นี่ไงขาหนังข้าเขาเลย
ฮะโอ้
ไอ้หัวขโมยไม่อายตัวเองบ้างหรือไงเอาอาวุธของข้าคืนมา
เกรก
คืนมานะ
เป็นงี้ไปได้เหรอเนี่ย
จับฉันให้ได้สิเกรกจับฉันให้ได้ จับ
พอ
ฉันให้ได้จับฉันให้ได้เกรกเกรกมาเร็วเกรก
ดูเหมือนจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ถึงจะชอบความกระตือรือร้นนั้นแต่ว่าการแสดงในวันนี้สำหรับผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้น
เกรกมาเกรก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 มาเลยเกรกมาเลย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วเกรกมาเร็วมาเร็วเกรกมาเร็ว
ฮะนั่นอะไรนะ
เฮ็ดอย่างงั้นเยอะแต่การต่อสู้มันจบไปแล้วนี่ กระดึบกระดึบคุณได้ฝุ่นรอแป๊บหนึ่งนี่เดี๋ยวฉันไปหยิบทิชชู่มาให้ กินนะกินนะ
ว้ายโดนลมผลัก
แย่แล้ว
ของรักของข้า
จะทำไงดีล่ะจินระคิดสิคิด
โอ้ขนาดที่ผมเค้กยังต้านไม่ไหวเลยเหี้ยแล้ว
มานี่มา
เฮ้ยแย่แล้วเจ้าโจรนั่นจะได้แหวนไปแล้วนะครับ
หน่อยแน่
เฮ้ยต่อใจเร็วกันไปหรือเปล่านั่นฟังดูไม่เหมือนสุภาพบุรุษแมนเดอร์วิลเลยนะ นี่แน่
ฮะเร็วมาก เฮ้
เปิดตัวเยี่ยงชายชาตร
นี่มันตะแก่ที่คุ้นเคย
ี ก้าวเข้ามาสามขุม
มากับผ้าเดี่ยวเหมือนเดิม
ตะลึงกันหมดเลยสิท่า
นี่มัน
เดี่ยวไม่นุ่งอะไรมาเลยโอ้ my god ท่าโดด
เฮ้ย ไอ้หนู
เยี่ยม
เจอกันอีกแล้วนะ
ฮะ โอ้ทำไมทักทายลูกกันแบบนี้
เฮ้ย มาเหวียงสักหน่อยเป็นไง
หมุน
เป็นไงความรักของป้าป๋า
ยอดมากป๊าป๊าถ้าแหวนไม่ยอมลงมาหาเราเราก็ต้องขึ้นไปหามันเหมือนกับตอนดวงจันทร์ดารามุดยังไงล่ะครับ
เข้าใจละ Hildibrand ฮิลิงดอร์แมสซิมิเลียนแมนเดอร์วิล ถ้างั้นก็
ยอด
จงทะยานไปดังสุภาพบุรุษแมนเดอร์วิล
ยอดเลย พลังอะไรขนาดนี้
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ป๊าป๊าออกแรงมากเกินไปแล้วครับ
ทำอะไรของเขากัน
คุณฮิลดี้ไปดวงจันทร์ซะแล้ว แย่แล้วสิ ผลลัพธ์ตรงกันข้าม
เหมือนฉันจะหมุนตัวเยอะไปนิดหน่อยนะ
ถึงจะไม่เป็นไปตามแผนแต่ผมก็ได้สมบัติมาแล้วและจะบอกอะไรให้เอาบุญว่าแหวนนี้นะมันของปลอม ไม่เชื่อก็ดูเองนะ
เอ๊ะ ของ ปลอมเหรอ
แต่ไม่ต้องห่วงผมเชื่อว่ากุญแจนี้จะต้องพาผมไปหาสมบัติที่แท้จริงแน่เพราะงั้นไว้เจอกันใหม่นะครับผู้ชมที่น่ารักทั้งหลาย อ๋อกุญแจนั่นมันแย่แล้ว พวกทหารล้อมโจรนั่นเอาไว้
เอาไปมีงานมาแล้ว
1 2 1 2 1 2 1 2
อย่าอู้นะ
ไหนเจ้าจอน
เฮ้ยเจ้าโจร
ท่านี้โดนจับแน่แก
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
อะไรเนี่ย
ว้ายตกใจ
ว้าย เอ้ย ว้ายมัน
เอามันหายไปไหนฉันก็ไม่รู้
โอ้ยหายไปแล้วโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ฟอร์มอีกแล้ว หน้ามืด
ไม่ทันแล้วล่ะครับรางวัลที่สองแหวนแห่งความใคร่รู้ได้หายไปแล้วครับ
นี่แกว่าไงนะ
ฮะ รางวัลที่สองเหรอหมายความว่าอย่างไงนะไหนบอกว่ามีรางวัลเดียวไง เมื่อกี้ เจ้าโจรนั่นบอกว่านี่ของปลอมสินะ
จอมโจรนั่นไม่ได้โกหกหรอกนะ สายตาช่างฝีมือของฉันเห็นได้อย่างชัดเจนอัญมณีนั่นมันก็แค่ของเลียนแบบตอนนั้นแหละ
ฮะ นี่หลอกกันเหรอ
ไหนยังไงสิ
ไม่จริงหรอกต้องเป็นเพราะแสงแน่ๆใช่แล้วถ้าคุณเดินมาส่องตรงนี้แล้วล่ะก็นะ
เป็นอะไรไปล่ะเหงื่อท่วมตัวเลยนะ
ใจเย็นก่อนสิทุกคนคือผมอธิบายได้นะ
ดูเหมือนว่าคุณต้องมากับเราแล้วล่ะครับ ทางนี้ครับ
อยากโสม แต่ผมยังเป๊ะอยู่นะ
ฉันยอมทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองยอมร่วมมือกับเจ้าปลาหมึกหื่นนั่นเพื่อสมบัติปลอมๆอย่างนั้นเหรอฉันนี่มันโง่จริงๆ
อย่าโทษตัวเองเลยครับคุณอาวิล่า ที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อคุณเฮเกลิน่าไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วคุณรู้ชื่อน้องสาวฉันได้ยังไง
คุณผู้หญิงผมไม่ได้แอบตามคุณไปที่เหมืองนานาวาแล้วแอบฟังคุณคุยกับน้องสาวหรอกนะครับ เอา แย่แล้ว ขอโทษครับ รอดไหม รอด
เอาเถอะ
ไหม
นายไม่ผิดหรอก
รอด
ความโลภอยากได้สมบัติและชื่อเสียงมันทำให้ฉันลืมไปว่าตัวเองสู้ไปเพื่ออะไร ศักดิ์ศรีของฉันและความไว้ใจน้องสาวคงไม่ได้กลับคืนมาง่ายๆแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ยังมีอีกเรื่องที่ยังไม่เข้าใจ ก่อนที่เจ้าจอมโจรนั่นจะบอกว่าแหวนนั่นเป็นของปลอมเขาก็ได้กุญแจห้องเก็บของไปแล้ว หมายความว่ารางวัลที่สองแหวนแห่งความใคร่รู้เป็นเป้าหมายของเขามาตั้งแต่แรกแต่ทำไมล่ะ มันต้องมีรูปแบบการเลือกเป้าหมายของเจ้าโจรนั่นสิ รูปแบบที่จะทำให้เรารู้เป้าหมายที่แท้จริงของเขาน่ะ ดาบแห่งคำสัญญา ความบริสุทธิ์ของอาเซมาแหวนแห่งความใคร่รู้ สมบัติทุกชิ้นต่างก็มีเรื่องราวของมัน และที่สำคัญ มันยังมาจากยุคเบลาเดียสเหมือนกันด้วย
โพสท่าใช้หมอง
หืม หืมอะไรอีกล่ะ
อ๋อนึกออกแล้ว ใช่แล้วล่ะ เจ้าโจรนั่นจะต้องคิดเอาไปขายแพงๆที่พิพิธภัณฑ์เบลาเดียนส์ส่วนพวกเขาต้องหมดตัวแน่เลยล่ะครับ ผมเชื่อว่าการ์ดใบต่อไปของเขาจะต้องให้คำใบ้เราเรื่องนี้แน่ๆ เชื่อฮิวดี้
หืม
ทำไมทำหน้ากันละหูแหลม
นั่นคิดแล้วใช่ไหม
<laughs>
ฮะ สาบานสิว่านั่นผ่านการกลั่นกรองจากสมองแล้วนะ เล่นใหญ่ขนาดนั้นคงเอาไปขายหรอก
อะเดะ
คิดได้ยังไงเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย ปวดหัว
ไม่มีใครซื้อเลยเหรอ
เฮ้ย
เออ เออ
ฮะ อะไรอะ
เอาการ์ดมาแล้ว ลอยสูง
หืม
ฮะ
วันนี้จะปักหัวใครไหมเนี่ย
ดูเหมือนกันนั่นจะมาแล้วนะ
เออลอยเคว้งเลยอะฮะมาแล้วโอ้
ก็ใบเล็กใบเดิม
เฮ้ย
ไซส์พี่บิ๊ก
ยาย ตกใจหมด
แต่
โอ
เลย
ตอน้ คำพูดทัน
บะเอกเลย
ไหม
โอ้โหคราวนี้มาซะใหญ่โตอลังการเลย
โอ้ ไม่เคยเห็นของใครใหญ่เท่านี้มาก่อนเลยนะ เป่าเฉย
เย้ จะเป่ามาทำไมทางนี้
เจ้าหูแหลม โอ้ ไม่โดนรอบนี้
เอ้ยรอดไหม
ฮะ ฮะฮะ
ไม่โดนจ้าไม่โดน
แอะ
เฮ้ย
จนได
ผิด้คาดแฮะ
เอ้ย
ฮะ
เละ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ตุบเบะ เออ
มือทาบอก
เย้ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ดันออกไปหน่อย
จามแรงขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยยังลุกไหวอยู่
ฮาว
เก่งไปก่อนไม่ให้เสียฟอร์ม
ฉันสนุกมากกับการไล่ล่าของเรา แต่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา เมื่อฉันได้สมบัติทั้งสี่ความยุติธรรมจะบังเกิด งั้นนี่ก็คือการท้าทายครั้งสุดท้ายของจอมโจรสินะคะ แต่สมบัติทั้งสี่ชิ้นที่เขาพูดถึงคืออะไรกันนะ สมบัติทั้งสี่ชิ้น
ยังโดนทับอยู่
เมื่อสมบัติทั้งสี่แห่งเบลเดียรวมเป็นหนึ่ง ความชั่วร้ายจะถูกกำจัดด้วยลำแสงแห่งพระอาทิตย์ ฮะ
คะ
ฮะ
อืมตำนานเก่าแก่ที่เป็นแค่นิทาน แต่เหมือนจอมโจรน่าจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะ
อืม สมบัติทั้งสี่แห่งเบลาเดียงั้นเหรอ การตัดสินของผู้ปกป้องงั้นเหรอ ความเชื่อของผู้มีศรัทธาสินะ
ทุกวันนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนพูดถึงกัน ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วก็นะ เรื่องราวของจอมโจรผู้ปล้นแต่คนรวยและมีชื่อเสียง มีผู้คนสนับสนุนเขาไม่น้อยเลย ดูจากเป้าหมายที่ผ่านมา นักสะสมชาวอูดากับนักสู้ที่เธอจ้างมา พ่อค้าผู้ร่ำรวยกับทหารบรัสเบลด ครั้งนี้ก็มหาเศรษฐีกับกลุ่มสโตนทรอส ก็คงไม่แปลกหรอกนะที่ชาวอูดาจะไม่สงสารเหยื่อนะ รวยๆทั้งนั้น
อืม สังเกตได้ดีครับคุณเอลี่ เป้าหมายของเราไม่สนใจแค่คนที่ร่ำรวยหรือมีอำนาจเล็กน้อย เป้าหมายต่อไปอาจจะเป็นสมาชิกสภา หรืออาจจะเป็นท่านซัลตาน่าเลยก็ได้
งี้ก็แย่สิ
ฮ่าถ้างั้นเขาจะต้องพลาด
อืม
เกือบลืมไปแล้วนะเนี่ย
แน่เพราะยิ่งท้าทายมากเท่าไหร่ กระผมก็ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้น <coughs> ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ
ฮะ
จำคำกระผมไว้ จอมโจรพันหน้า
ยา ใช่เลยค่ะคุณนักสืบ
คนเดียวที่จะได้ครอบครองสมบัติทั้งสี่แห่งเบลาเดียก็คือ Hildibrand สุดยอดนักสืบผู้ไม่ธรรมดาผู้นี้
มันจะยากขึ้นกับพวกแกนี่แหละ
เออ นั่นคงเป็นคำพูดปลุกขวัญกำลังใจที่ดีเลยนะ ก็ขอให้เป็นงั้นนะ
อืม อืม อืมเมื่อกี้เป็นไปไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย
ฮึสงสัยก็แบบพวกนี้ต้องไปตัดแว่นใหม่ซะแล้วสิ
อย่ายุ่งไม่เข้าเรื่องนะ ระวังตัวไว้ล่ะพวกนายน่ะ
โอ้ยสำนึกผิดแล้วค่ะ
มันคือการแข่งขันเพื่อตามหาสมบัติทั้งสี่แห่งเบลาเดีย ตัวจริงของจอมโจรและเป้าหมายของเขาจะต้องถูกเปิดเผย เอโอเซียจะพ่ายแพ้กับความชั่วร้ายอย่างนั้นเหรอ หรือว่าฮีโร่ของเราจะแสดงพลังของสุภาพบุรุษแมนเดวิลออกมา Hildibrand จะกลับมาอีกครั้งในตอนคำสาบานสุดท้าย
กุญแจสำคัญในคดีต่อไปคือหน้ากาก เธอเคยสวมหน้ากากนานจนลืมหน้าจริงของตัวเองไหม ฉันเคยละ แล้วนี่ทุกคนหยุดกันหมดได้ยังไง แปลกจังเลย อ๋อ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ
อ๋อ น้องเขียวขโมยซีนอีกแล้ว
เฮ้ย
เอาบินไปเฉย
สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป เราไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ